สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปณิตาศิวายวิโรจน์นะคะ พัฒนากรผู้ประสานงานตำบลบางโกระนะคะ วันนี้เราจะมาพบกับท่านผู้นำของชุมชนนะคะ ที่จะปฏิบัติการปลูกผัก 90 วันนะคะ เดี๋ยวขอเชิญแนะนำตัวเลย
สวัสดีครับผมผู้ใหญ่ธนโชติสารพรเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่3ตำบลบางกรวดอำเภอโคกโพธิ์ปัตตานีนะครับและขอน้อมนำหลักปรัชญาของพระสมเด็จพระกนิษฐาหลัก Quick Win ที่ปลูกผัก90 วันมานำร่องให้กับหมู่บ้านโดยกลุ่มผู้นำอชของหมู่บ้านนางปานิดาพรหมจันทร์และก็พร้อมน้อมนำที่มาร่วมในวันนี้ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพนิดาพรหมจันทร์เป็นผู้นำอชหมู่ที่3บางกรุ
ครับสวัสดีครับผมนายปัตพัฒน์เส้งถาวรเป็นผู้นำอชตำบลบางโกระครับการที่เราปลูกผักไว้ทานเองครับก็อย่างน้อยก็คือเราได้กินผักที่ปลอดภัยปลอดสารพิษ 100% เลยอีกอย่างก็คือเราเป็นผู้นำอชก็คือทำตัวอย่างให้ชาวบ้านได้เห็นว่าสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เขามีแนวคิดทำให้เราสามารถพึ่งพาตัวเองได้ครับ ครับผักที่พวกเราปลูกไว้นะครับเมื่อประมาณ 15 วันครับเป็นผักกวางตุ้งแล้วก็ตรงนี้ก็มีตะไคร้ที่เราพวกเราปลูกก็น่าจะมากกว่า 10 อย่างก็มีพวกกะเพราโหระพาพริกตะไคร้พวกคะน้าพวกสายซิ่มก็ถั่วฝักยาวแล้วก็บวบแล้วก็ฟักเขียวต้นผักปูหมักก็ผักที่ส่วนมากก็เป็นผักพื้นบ้านที่ว่าพวกเราชอบกินกันครับก็จะปลูกเอาไว้ครับ